ประวัติน้าค่อมชวนชื่น ตลกขวัญใจคนไทยตลอดกาล ประวัติน้าค่อมชวนชื่น นั้นมีชื่อจริงว่าอาคมปรีดากุล เกิดเมื่อวันที่ ห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหนึ่ง ภูมิลำเนา เป็นคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นนักแสดงตลกชาวไทย อีกทั้งเป็นอดีตสมาชิกคณะตลกชวนชื่น โดยวงการบันเทิงมักจะเรียกติดปากว่าน้าเหยิน ด้วยความที่ไม่รู้หนังสือเลย แต่เขากลับเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษ เรื่องในการจำบทเป็นอย่างแม่นยำ ด้านชีวิตส่วนตัวของน้าค่อมชวนชื่น สมรสกับนางประภาศรีปรีดากุล มีบุตรสามคนคือ คนแรก ณพัชรินทร์ ไพบูลย์รัตนกิจ หรือจีรนันท์ ปรีดากุล คนที่สอง กฤต ปรีดากุล คนที่สาม วิธานปรีดากุล เส้นทางชีวิตของเขานั้นได้ยึดอาชีพตลกมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ผ่านมาแล้วทั้งงานละครและภาพยนตร์แบบนับไม่ถ้วน โดยผลงานแสดงที่สร้างชื่อเสียงให้กับเขาเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เมื่อบริษัทสหมงคลฟิล์มได้นำเรื่องเจ็ดประจันบานมาทำใหม่ โดยมีเฉลิมวงศ์พิมพ์เป็นผู้กำกับ ทำรายได้ถึง ห้าสิบแปดจุดสามสิบ ล้านบาท ต่อมามีการสร้างภาพยนตร์ภาคต่อเจ็ดประจันบานสอง และมีผลงานออกมาเรื่อยๆ ซึ่งน้าค่อมเรียกว่าเป็นตลกอันดับต้นๆของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ โดยคำติดปากของเขาคือไอ้สัตว์ที่ถึงแม้จะดูเป็นคำหยาบคาย แต่เมื่อออกมาจากปากน้าค่อม เรียกว่าเป็นคำที่ดูตลกและชื่นชอบของบรรดาแฟนๆเป็นอย่างมาก หลับให้สบายนะคะน้าค่อม ขอบคุณที่สร้างเสียงหัวเราะให้พวกเรา น้าค่อมจะอยู่ในใจพวกเราตลอดไป